สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ๋อยก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่ชอบทำสีผมเยอะๆเหมือนอย่างอ๋อยนะคะ เพราะว่าจะมีปัญหาในเรื่องของผมแตกปลาย ผมแห้ง ผมไม่มีน้ำหนัก ผมฟูนะคะ นี่เลยตัวนี้ สองตัวนี้นะคะ คืออ๋อยใช้มานานมากแล้วอ๋อยก็สั่งมาบ่อยมากร้านนี้คือส่งไวของถูกของแท้แน่นอนนะคะ คือการันตีจากยอดวิวแล้วก็เหมือนรีวิวไม่ใช่ยอดวิวรีวิวนะคะ จากเพื่อนๆสมคำล่ำลือ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหอมเหมือน counter brand แล้วก็อ๋อยเพิ่งใช้นะคะ ได้เดือนกว่าๆอันนี้ แล้วตัวนี้ก็เพิ่งใช้ได้เดือนกว่าๆเหมือนกันตัวเนื้อครีมก็จะเป็นครีมแบบนี้นะคะ นี่ นี่ครีมแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มนะคะ เป็นน้ำใสๆเป็นเจลไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ อันนี้เซรั่มเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นครีมนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเจลใสๆนี่อ๋อยจะทำให้ดูนะคะ เจลใสๆไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่เม็ดถั่วเขียวก็พอแล้วก็ลูบๆลูบๆตามปลายผมของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไดร์ก็ได้นะคะ คือให้แบบว่า ผมเราหมาดๆก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นครีมแบบนี้นะคะเอ้ยเป็นเซรั่มเหมือนกัน ตัวนี้คืออ๋อยใช้มานานมากใช้ดีจริงตัวนี้ ใช้ดีสุดๆเลย แป๊บนึงแล้วก็ลูบให้ทั่วหัว แล้วก็ปลายผมที่แห้งเสียแตกปลายนะคะผมอ๋อยนะ แบบว่าแต่ก่อนเห็นผมแบบว่ามันฟูมาก แต่ตอนนี้คือไม่ค่อยฟูแล้วก็ไม่ได้ต้องใช้ไดร์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครีมแบบนี้นะคะ นี่สีเขียวอ่อนทุกตัวหอมอ่อนๆหอมจริงค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็น เขียวๆเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นครีมบำรุงนะคะ ให้เราใช้ตอนที่ผมหมาดๆสระผมเสร็จใหม่ๆนะคะ อันนี้คืออ๋อยลองให้ดูเฉยๆนะ แต่อ๋อยใช้มาแล้วก่อนนะหอมมาก คือตัวสีเขียวนี่หอมมากแนะนำเลยนะคะ ราคาก็ถูกไม่แพงด้วย ไม่แพงจริง แล้วก็ใช้ดีมากคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ร้านค้าก็ส่งไว ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดลิงก์ได้นะคะ สั่งในแอปส้มหรือแอปน้ำเงินแล้วแต่นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย นี่นะคะ เห็นไหมอ๋อยไม่ได้รีดเลยนะอ๋อยไดร์ผมอย่างเดียวสระผมแล้วก็ใส่เซรั่มทุกตัว